สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับราศีมีนซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับซึ่งเป็นการอ่านดวงช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2569 นี้นะครับซึ่งเป็นดวงรวมๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใด ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเกิดขึ้นจริงนะครับที่จะเพิ่มพูนความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับว่าสถานการณ์เกี่ยวกับการงานการเงินความสัมพันธ์นะครับจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับซึ่งอาจจะขึ้นตรงกับบางท่านหรือไม่ตรงเลยหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละท่านก็ดูเป็นแนวทางนะครับชาวราศีมีนนะครับไพ่ใบแรกนะครับผมบอกถึงช่วงนี้นะครับยังเป็นช่วงที่ท่านต้องเหน็ดต้องเหนื่อยกับการพยายามการต่อสู้การแข่งขันนะครับ แต่ดูรู้สึกว่า เหมือนกับว่าท่านนั้นต่อสู้อยู่เพียงลำพังนะครับแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวไม่ย่อท้อแต่ในความเป็นจริงนั้นก็มีพลังแห่งการสนับสนุนเกื้อกูลอยู่เบื้องหลังในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวนะครับในทุกสถานการณ์ จะทำให้ท่านคว้าแห่งความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนาเข้ามาในทิศทางที่หวังนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีไม่ว่าจะเป็นการช่วงชิงในการที่จะมีงานทำมีอาชีพหรือจะเป็นการช่วงชิงโอกาสของการ ชิงโครงการใหม่ๆใหญ่ๆสำคัญสำคัญอะไรเข้ามานะครับหรือแม้แต่การต่อสู้ในสภาวะ จิตใจของตัวเองก็ตามนะครับที่อาจจะต้องทุ่มเท หรือต้องอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะเหน็ดจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับแต่ท่านก็ไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวนะครับพร้อมที่จะฟันฝ่าพร้อมที่จะคว้าโอกาสแห่งความสำเร็จเข้ามาและก็สำเร็จสมหวัง ดังปรารถนานะครับถ้าท่านไม่ย่อท้อเสียก่อนนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆของท่านเดินย่างก้าวหน้าต่อไปด้วยความเติบโตด้วยความรุ่งเรืองนะครับที่จะเข้ามาในช่วงนี้กับความสำเร็จบางท่านมีโอกาสขยับขยายนะครับเดินหน้าพุ่งตัวออกไปกว้างขวางมากยิ่งขึ้นมีโอกาส ขยายไปถึงทางแดนต่างประเทศได้ด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะได้นำมาซึ่งในเรื่องของไอเดียหลากหลายนะครับมาพัฒนานะครับ ที่ได้รับมาทั้งจากโลกสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะครับที่ได้รับมาจากประสบการณ์ของผู้อื่นหรือการออกสังคมพบปะผู้คนนะครับที่อาจจะได้แนวความคิดที่ดีๆเข้ามาพัฒนามาปรับปรุงและก็พร้อมที่จะย่างก้าวเดินหน้าต่อไป ในความเติบโตรุ่งเรืองแม้จะมีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะก็ตามนะครับแต่ก็ไม่หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาให้เติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ยกระดับแห่งความสำเร็จเข้ามานะครับอะไรที่เป็น โครงการบางอย่างที่อาจจะรอให้มีการเริ่มต้นนะครับซึ่งอาจจะผ่านมาอาจจะทำให้ท่านต้องพักรอจังหวะรอเวลาอะไรต่างๆหรือความกระจ่างชัดอะไรละเอียดอะไรต่างๆแล้วก็จะไม่ได้ดำเนินการก็จะนำมาดำเนินการในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ยังค้างเอาไว้หรือนำมาปัดฝุ่นใหม่หรือจะเป็นการต่อยอดนะครับหรือใครรอโอกาสในการมีงานทำมีอาชีพอะไรต่างๆก็จะมีโอกาสนะครับที่มี การถูกหยิบยื่นคุณค่าอย่างสำคัญเข้ามาให้ท่าน ได้มีโอกาสของการสร้างรายได้รายรับเข้ามาเป็นโอกาสแห่งการเติบโตยกระดับของความรุ่งเรืองนะครับแต่ท่านก็ต้องพิจารณาใกล้ครวนอย่างรอบคอบด้วยนะครับในการที่จะเลือกตัดสินใจอะไรต่างๆซึ่งบางทีนั้น นะครับอดีตที่ผ่านมานั้นจะเป็นแนวทางเรียนรู้ให้กับเราได้ในทิศทางที่ดีนะครับในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นจากประสบการณ์ของบุคคลอื่นหรือจะเป็นประสบการณ์ของเราเองก็ตามนะครับกับโอกาสบางอย่างนะครับซึ่งบางทีเราเรียนรู้ใครที่รอในเรื่องของการมีงานทำมีอาชีพนะครับแล้วก็บางทีอาจจะบ่ายเบี่ยงนะครับบางทีถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้แต่อาจจะไม่หวังไม่ปรารถนานะครับอาจจะเป็นโอกาสที่ตนไม่ต้องการอาจจะด้วยเริ่มต้นแล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่ไม่เป็นดังหวังที่คาดหวังจึงอาจจะบ่ายเบี่ยงปฏิเสธ นะครับหรือบางทีก็ไปคว้ากับบางสถานการณ์ที่ดูว่าจะได้รับผลประโยชน์มากมายแล้วก็ไปคว้ามาดำเนินการแล้วก็ทำให้เสียผลประโยชน์ให้เสียทรัพย์สินเงินทองเป็นบทเรียนที่จะเสียความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจากประสบการณ์เราหรือประสบการณ์ผู้อื่นก็อาจจะได้เรียนรู้นำมาคิดมาไตร่ตรองด้วยความรอบคอบนะครับอะไรก็ตามถ้ารอโอกาสในการจับต้องได้นะครับเป็นรูปธรรมที่รองรับความปลอดภัยถ้าว่าแม้นเริ่มต้นไม่เป็นสิ่งที่ หวังที่ปรารถนากับผลตอบแทนที่ได้รับนะครับก็ควรที่จะคว้าโอกาสนั้นแล้วก็ทุ่มเทด้วยความขยันด้วยความต่อสู้พัฒนาในเชิง วิชาการในเชิงความรู้ต่างๆนะครับก็จะทำให้เรานั้นก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายความสำเร็จรุ่งเรืองนะครับอย่างหลายๆท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จก็ไม่เบี่ยงในการเริ่มต้นกับเงินน้อยๆนะครับก็สู่อนาคตที่เป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุขได้เช่นกันนะครับถ้าว่าสามารถยึดมั่นจับมั่นนะครับ ที่เริ่มต้นแม้จะได้ผลตอบแทนไม่มากมายก็ตามแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปก็สามารถที่จะพัฒนาทุ่มเทนะครับปรับปรุง เสริมสร้างจุดเด่นอะไรเข้ามาวิวัฒนาการสู่ความรุ่งเรืองนะครับท่านต้องเลือกอาจจะต้องเลือกตัดสินใจนะครับในช่วงนี้ที่จะทำให้ท่านนั้นเป็นรากฐานที่ดีนะครับอย่างคนที่รอโอกาสในการมีงานทำมีอาชีพนะครับก็จะถูกเรียกตัว หลายๆที่นะครับซึ่งอาจจะไปแข่งขันแล้วก็ได้รับโอกาสได้รับชัยชนะนะครับพร้อมกันหลายๆที่จึงอาจจะทำให้ท่านต้องเลือกต้องตัดสินใจ ที่จะมาเป็น พื้นฐานรากฐานที่แน่นหนาที่จะมั่นคงให้ท่านไปสู่อนาคตที่สร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้เกิดขึ้นในชีวิตนะครับก็ตัดสินใจเลือกท่านก็สามารถที่จะใช้ดุลยพินิจเลือกสิ่งที่ดีงามที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับแล้วก็จะเกิดความสำเร็จได้รับชัยชนะเข้ามาให้ท่านพบกับความสดใสได้รับพลังในทิศทางที่ดีนะครับการแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างที่ท่านทุ่มเทก็ได้รับแรงสนับสนุนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บุคคลรอบข้างเจ้านายอะไรต่างๆนะครับคนในครอบครัวก็มาเป็นพลังมาช่วยเกื้อหนุนให้ท่าน ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตนะครับอะไรที่รอคอยในความสำเร็จ ก็จะทำให้ท่านได้รับเข้ามานะครับจากการที่ทุ่มเทหรือได้เรียนรู้อย่างใส่ใจนะครับกับสถานการณ์ที่ผ่านมาบางทีทุ่มเทมาพอสมควรเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ยังไม่เกิดผลยังไม่เกิดความสำเร็จจึงอาจจะทำให้ท่านได้เรียนรู้ได้แก้ไขได้ปรับปรุงอะไรต่างๆนะครับสิ่งที่เหมาะสมที่รอคอยก็จะเข้ามาสู่ความสำเร็จให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์หรือบางท่านนะครับที่ผ่านมาบางทีรอคอยโอกาสกับโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญแต่ช่วงจริงแล้วก็อาจจะเคยพบกับความผิดหวังอะไรต่างๆนะครับก็ช่วงนี้ท่านอาจจะได้รับโอกาสนะครับที่ได้รับกับโครงการใหม่ๆดีๆที่จะสร้างผลประโยชน์ผลกำไรให้ท่านเก็บเกี่ยวด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับแล้วก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้น The Empress นะครับที่จะ ให้ท่านได้รับความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสต่างตำแหน่งก็ตามนะครับที่มีโอกาสพัฒนา ในความเติบโตหรือในเรื่องของธุรกิจนะครับที่อาจจะมีการพัฒนายกระดับ สำเร็จแล้วก็ยิ่งเติบโตยิ่งต่อไปผลเกษตรกรรมอะไรต่างๆนะครับที่จะได้รับการยอมรับหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรออกมาก็ออกสู่สภาวะทางตลาดสังคมยอมรับให้การส่งเสริม นะครับก็ได้รับพลังของการสนับสนุนในทิศทางที่อุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองนะครับก็ทำให้ท่านเกิดความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับให้ได้รับการเติมเต็มในการดำเนินชีวิตที่มีความสุขอุดมสมบูรณ์ในทุกๆความสำเร็จที่มีเข้ามาเปล่งประกายรัศมีแห่งความเจิดจรัสในความเติบโตนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีของ ช่วงที่ท่านสมหวังสมปรารถนาในความคิดในความใฝ่ฝันแม้จะต้องต่อสู้ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยก็ตามกับการทุ่มเทหรือรอคอยเวลารอคอยจังหวะอะไรต่างๆนะครับหรือการตัดสินใจแม้บางสถานการณ์ตัดสินใจยากก็ตามแต่ท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจในทิศทางที่ถูกต้องได้รับโอกาสแห่งชัยชนะความสำเร็จเข้ามานะครับแล้วก็ความสำเร็จนี้จะสร้างความเป็นเสถียรมั่นคงเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์เข้ามาให้ท่านอิ่มเอมเปรมปรีด้วยความสุขความ สมหวังสมปรารถนานะครับก็สร้างความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นเสถียรมั่นคงที่จะสร้างผลรายรับรายได้เข้ามาในทิศทางที่อุดมสมบูรณ์นะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาวราศีมีนนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์นี้นะครับจากการทุ่มเทจากการ คัดสรรออกมา ได้รับชัยชนะได้รับพลังสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะลงทุนมาดำเนินการมาก่อนหน้านี้ก็ตามที่เกิดความสำเร็จหรือจะเป็นการยกระดับใหม่ก็ตามนะครับที่จะทำให้เกิดความสำเร็จและก็เดินหน้าคืบหน้าต่อไปด้วยความเติบโตหรือใครที่รอโอกาสมีงานทำมีอาชีพนะครับก็จะเข้ามาให้ท่านได้รับความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ต่อไปในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องผลเกษตรกรรมนะครับที่จะเก็บผลผลิตเข้ามาในทิศทางที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็การตัดสินใจเลือกบางอย่างนะครับที่ท่านเลือกด้วยความรอบคอบด้วยความพิจารณานะครับก็ทำให้ท่านสร้างโอกาสที่ดีในการที่จะสู่การพัฒนาเดินหน้าเติบโตยกระดับแห่งความเติบโตเข้ามาดึงดูดทางการเงินเข้ามาสร้างความเป็นเสถียรอุดมสมบูรณ์ให้มีให้เกิดขึ้นนะครับมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีจับจ่ายใช้สอยอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ขาดแคลนบางท่านที่นอกเหนือจากความสำเร็จในการงานธุรกิจแล้วนะครับบางท่านก็จะมีบ้างนะครับในเรื่องของการมีโชคมีลาภในช่วงนี้นะครับแม้จะไม่มากมายก็ตามนะครับเดี๋ยวเริ่มขึ้นมาก็อาจจะ พื้นฐานดวงที่พอจะเข้ามาได้ชื่นอกชื่นใจได้ด้วยเช่นกันที่จะมายกระดับทางการเงินของท่านให้ มี ใช้มีจ่ายมีเก็บออมสะสมเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่รอคอยเส้นทาง การเงินที่ดำเนินการมาแล้วก็จะได้รับผลตอบรับเข้ามาและก็ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเงินจากต่างถิ่นแดนไกลก็มีโอกาสถูกเรียกเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำธุรกรรมการลงทุนอะไรต่างๆที่ต้องรอบคอบด้วยเช่นกันนะครับกับโครงการอะไรใหม่ๆที่ท่านต้องใส่ใจนะครับให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอตัดสินใจเลือก ให้เกิดความปลอดภัยท่านก็สามารถที่จะเซฟเงินของท่านให้มีความมั่นคง ในทิศทางที่เหนียวแน่นนะครับก็มาเสริมอีก3ใบนะครับในเรื่องของการเงิน ในช่วงนี้นะครับ9ไม้เท้า เด็กถือถ้วย แล้วก็1ถ้วยนะครับโอกาสทางการเงินในช่วงนี้นะครับก็เป็นเส้นทางแห่งความสดใสเข้ามาแม้ท่านจะเคยเจอกับอุปสรรคปัญหาในทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับบางท่านในเรื่องผลกระทบทางการเงินที่มีเข้ามานะครับอาจจะเคยเสียความรู้สึกในการสูญเสียเงินไปกับไม่ได้รับผลประโยชน์เท่าที่ควรนะครับแต่ท่านก็จะมีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาชดเชยโอกาส ทางการเงินที่ไม่คาดคิดนะครับเข้ามาเติมเต็มแบบเซอร์ไพรส์นะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้บางท่านก็ถูกหยิบยื่นมาให้กับการมีโชคมีลาภหรือไม่ก็จากบุคคลอื่นนะครับที่เติมเต็มมาด้วยพลังแห่งความเสน่หาพลังแห่งความพึงพอใจนะครับมาช่วยเยียวยาต่างการเงินที่สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบนะครับหรือใครที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรหรือ ถูกมอบมาให้ด้วยเสน่หาด้วยพลังแห่งความพึงพอใจนะครับไม่เกี่ยวกับ เพียงชู้สาวอย่างเดียวนะครับเป็นความเคารพเป็นความศรัทธาเป็นความพึงพอใจมอบมาให้นะครับระหว่างความต่างของวัยก็ได้ที่มีความพึงพอใจนะครับที่มอบเข้ามาจะเป็นเงินสดก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับหรืออาจจะเป็นทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรืออาจจะเป็นรถหรือเป็นของขวัญของกำนัลนะครับจะเป็นนินจินดาอะไรต่างๆของมีค่าที่อาจจะถูกมอบมาให้มาช่วยเยียวยามาเติมเต็มให้ท่านได้รับบางทีก็ไม่ได้คาดไม่ได้คิดนะครับว่าจะได้ก็ได้เข้ามาให้ท่านพึงพอใจในทิศทางที่ดีการใช้จ่ายนะครับท่านก็จะระมัดระวังรอบคอบยิ่งขึ้นนะครับจากอะไรที่ใช้จ่ายแล้วก็ทำให้ท่านได้รับผลกระทบในทางการเงินนะครับท่านก็จะป้องกันสร้างรั้วสร้างเกาะกลุ่มการใช้จ่ายอย่างรอบคอบอย่างใส่ใจเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบซ้ำรอยนะครับก็เป็นการวาง ฐานใหม่ๆทางการเงินที่ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูด้วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ชาวราศีมีนนะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดหลายๆท่านนะครับก็จะอยู่ในสถานการณ์ของ ความเป็นโสด ที่มีความอบอุ่นนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวด้วยความผูกพันนะครับแม้ไม่มีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็มีความสุขแม้จะรู้สึกเหงาหงอยบ้างในบางช่วงบางเวลาก็ตามนะครับแต่ก็ อาจจะรู้สึกปลอดภัยกว่าในการที่จะอยู่แบบโสดๆอย่างมีคุณค่านะครับจึงอาจจะไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามาในช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่กับความเป็นโสดอย่างมั่นคงเหนียวแน่นเช่นกันแต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับคนโสด ก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะเจอความรักความสัมพันธ์แต่อาจจะเป็นรักที่อาจจะต้องทุ่มเทสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะด้วยพบกับคนแดนไกลก็ได้นะครับไม่ว่าพบจาก ทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับ หรือจะพบกันทางเส้นสายการงานนะครับที่มีเข้ามาหรือจากการเดินทางนะครับไปพบกับบุคคลต่างถิ่นต่างแดนนะครับที่อาจจะเป็นรักต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะครับที่มีโอกาสไปสู่ความสำเร็จสมหวังในอนาคตที่จะเคียงข้างใช้ชีวิตคู่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะพบกับคนที่มีคุณค่ามีความเมตตามีอบอ้อมอารีใจดีเข้ามาสร้างความผูกพันนะครับที่จะมาเติมเต็ม ให้มีโอกาสความรักเกิดขึ้นนะครับแต่ คู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ ก็จะรับการดูแลนะครับให้มีความสุขมีความอบอุ่นด้วยความใส่ใจนะครับยกระดับความสัมพันธ์ที่มั่นคงยิ่งขึ้นแม้บางคู่จะมีปัญหาบ้างก่อนหน้านี้นะครับที่อาจจะถูกปล่อยปละละเลยบ้างให้รู้สึกเหงาหงอยอยู่กับบ้านกับการรอคอยอะไรต่างๆนะครับก็จะมาเติมเต็มมาพยายามที่จะคลี่คลาย ความรู้สึกที่เหงาหงอยนั้นให้เติมความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับมายกระดับที่มีคุณค่าในความสัมพันธ์นั้นนะครับด้วยความใส่ใจ ก็ทำให้ได้รับความดูแลอย่างเมตตาโอบอ้อมอารีใจดีซึ่งกันและกันนะครับก็จะสู่อนาคตที่จะเดินเคียงข้างกันต่อไปด้วยความปลอดภัยด้วยความมั่นคงด้วยความใส่ใจนะครับ ส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลนะครับให้มีความอบอุ่นอบอ้อมอารีใจดีซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังสนับสนุนเกื้อกูลกันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับสบตาโอบกอดจับไม้จับมือกันด้วยความอบอุ่นที่จะเดินเคียงข้างกันต่อไปนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างมีคุณค่าด้วยความใส่ใจนะครับเติมเต็มอะไรใหม่ๆยกระดับความสัมพันธ์ที่มั่นคงยิ่งขึ้นบางคู่ก็จะมีข่าวดีนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะใครที่รอคอยความหวังในการที่จะมีบุตรมีทายาทอะไรนะครับก็จะได้รับข่าวดีๆสมหวังสมปรารถนาที่รอคอยนะครับอาจได้รับข่าวการตั้งครรภ์เข้ามาได้ด้วยก็เป็นโอกาสดีๆนะครับนี่ มาเสริมเติมอีก3ใบนะครับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ของชาวราศีมีนนะครับ โอกาสคนโสดหลายๆท่านนะครับก็มีโอกาสพบรักเข้ามานะครับในช่วงนี้อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คาดคิดไม่ถึงว่าจะได้พบรักเข้ามาบางทีก็ปุบปับจับพลันทันด่วนนะครับเดินทางไปที่หนึ่งที่ใดแล้วก็มีใครเข้ามาสร้างความผูกพันหรือเส้นสายการงานนะครับอาจจะดึงดูดเข้ามาให้คนโสด บางท่านนะครับได้พบกับรักที่ดีๆนะครับจะเป็นคู่รักคู่ครองกันต่อไปในอนาคตนะครับหรือคู่รักคู่สัมพันธ์ช่วงนี้นะครับโดยภาพรวมๆก็คือมีพลังแห่งความสุขความอบอุ่นที่มั่นคงแม้จะมีหน้าที่การงานมากก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับพร้อมที่จะเติมพลังนะครับกับเคลื่อนในความรักความสัมพันธ์นั้นมีความผูกพันที่มั่นคงยกระดับแห่งความเติบโตในความสัมพันธ์ด้วยความสุขด้วยความอบอุ่นนะครับให้ มีพลังในการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับสบตากันด้วยความอบอุ่นรู้สึกพึงพอใจในสถานการณ์ที่ดูแลบางคู่ก็จะมีสถานการณ์ของการเดินทางร่วมกันในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับไปนอกสถานที่ไปเที่ยวไป ในเชิงวิชาการอบรมสัมมนาแล้วก็มีการท่องเที่ยวอะไรประนวกเข้าไปด้วยก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้ใกล้ชิดในความผูกพัน ที่อบอุ่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนในช่วงวันที่1ถึง15 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ